ดีครับเดี๋ยวจอบยิ่งปลาครับอยู่ประตูระบายน้ำครับ ตรงนี้ผมอยู่ประตูระบายน้ำวัดจริงนะครับฝนมันตกนะครับ มาจอบมังปลาคอครับ จอบมัง มุมกล้องมันนี้บ่ได้กล้องมาครับไปส่งของให้ลูกค้ามาก็เลยแวะมามึง หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว หมานแล้วครับ <laughs> พอครับ จวดขนาดครับลอกตัวไหม ครับ งามอัคคีครับตัวหมานครับ นี่ครับ ลอกกะโลนะครับนี่ครับหมานปลาคอ เดี๋ยว หาถุงใส่กันด้วยครับแป๊บนึง ยืนข้าวเดียวยืนข้าวเดียวครับลอยขึ้นมาเสยครับนี่